สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีวันนี้เปิ้ลมากับ English Muffin ค่ะ นุ่มมากๆนะคะนะทำง่ายๆค่ะจี่บนกระทะนะคะ เป็นอาหารเช้าสไตล์อังกฤษนะคะนะนี่ นะคะแล้วก็สีสวยๆสีทองสวยๆเลยนะคะ นุ่มจริงๆ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
นมค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ยีสต์ค่ะ เมื่อยีสต์ละลายดีแล้วนะคะ เนยค่ะ เนยละลาย ใครจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ จากนั้นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นวดจนเป็นฟิล์มเลยนะคะ นวดมือได้ นวดเครื่องได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ใครถนัดนะคะ สูตรนี้เล็กๆ นวดมือได้แน่นอนค่ะ ตอนแรกอาจจะแฉะหน่อยนะคะ เดี๋ยวนวดไปสักพักก็จะหายแฉะนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าของใครแฉะมากนะคะ อ่า ปิดฝาทิ้งเอาไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วค่อยกลับมานวดก็ได้นะคะ สำหรับคนที่นวดมือนะคะ เพราะว่าแป้งค่อนข้างแฉะนิดนึง แต่นวดได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ มันนวดต่อด้วยมือนะคะ ใช้วิธีจับฟาดทบอย่างนี้นะคะ จนแป้งเขาเริ่ม หายแฉะแต่ยังติดมือเล็กน้อยนะ นะคะ แต่ว่าแป้งเขาก็ดูยืดหยุ่นดีแต่ยังติดมืออยู่ ติดมือติดโถ ปกติค่ะของสูตรนี้นะคะ ถ้าใครนวดเครื่องก็ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะ ดูให้แป้งเนียนดีแล้วก็นี่ประมาณนี้ขึ้นฟิล์มประมาณนี้ไม่ไม่ต้องมากก็ได้นะคะ นะ แต่แบบว่าจะต้องยืดหยุ่นดี แต่เขายังติดมืออยู่นะคะ จะเห็นว่านี่ยังติดมืออยู่เล็กๆ อ่า เปิ้ลจะใส่น้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยที่ก้นโถนะคะ ไม่เยอะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ แค่ลูบๆ ไม่ให้เขาติดโถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูบที่โดด้วยนะคะ รวบให้เป็น ก้อนๆ พักแป้งนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือจนขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ตอนนี้แป้งขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเอาออกมาแบ่งเป็นก้อนนะคะ โรยแป้งนะคะ กันติด บางๆ เอาโดออกมาเลยค่ะ ไล่ลมนะคะ เปิ้ลจะแบ่งเป็นสี่ก้อนนะคะ ก้อนละประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ เขาจะติดมือเล็กน้อยนะคะ เป็นปกติ เอามือคลุกแป้งนะคะกันติด นะคะดูว่าเก็บตะเข็บสนิท จากนั้นนะคะกดเบาๆ ให้เขาแบนๆนะคะ แต่ไม่ต้องแบนมากนะคะกว่าประมาณฝ่ามือ เปิ้ลใช้ถาดนะคะ ปูผ้านะ โรยแป้งด้านบนเล็กน้อยนะคะ กันติดเนาะ หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ วางลงไปในถาดเพื่อพักแป้งนะคะ บนผ้า แบบนี้นะคะ จะได้สี่ก้อน แบบนี้นะคะ เปิ้ลวางเรียงบนผ้าธรรมดานะคะ ผ้าสะอาดอะนะคะ ดึงให้เขาแบบ ใหญ่ๆนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเยอะมาก นะคะ ประมาณสักสิบเซน จากนั้นนะคะ คลุมผ้าค่ะ พักเอาไว้นะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จะเห็นว่านี่เขาพองขึ้นมาเยอะมากนะคะ เวลาเช็คแป้งนะคะ เปิ้ลจิ้มลงไปหนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้นะ เบาๆ เขาเด้งขึ้นมา แต่เหลือรอยนิ้วเอาไว้บางๆแบบนี้นะคะ นะ ถ้าไม่เด้งเลยแปลว่าพักแป้งเกินเวลานะคะ แต่ว่าถ้าเด้งเร็วแล้วไม่เหลือรอยนิ้วแสดงว่ายังไม่ได้ที่นะ นะ เปิ้ลพักไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ อย่างที่บอกนะ ในที่อุ่นๆ โอเคแบบนี้นะคะ เหลือรอยนิ้วเล็กๆนะ เปิ้ลตั้งกระทะเอาไว้แล้วนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อน เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ กระทะร้อนแล้ว แป้งนะคะ เปิ้ลจะใช้แบบนี้นะ ยกผ้าขึ้นมานะคะ เอามือช้อนแบบนี้นะคะ เพื่อเอาแป้งขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้ววางจี่ลงไปบนกระทะเลยค่ะ เราจะทอดด้านหนึ่งเนี่ย สามถึงห้า นาทีนะคะ อันนี้แล้วแต่ ความการนำความร้อนของกระทะเนอะ บางกระทะแบบว่าอาจจะร้อนดีร้อนไว ก็สามนาที บางกระทะร้อนช้า ให้ความร้อนช้าอะไรเงี้ยก็สักห้านาทีนะคะ กระทะเปิ้ลใหญ่นะ ก็จะทอดเอ่อได้พร้อมกันเลยทั้งสี่ก้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าโอเคเหลืองสวยแล้วนะคะ เปิ้ลกลับด้านนะคะ อันนี้เปิ้ลทอดไปประมาณเกือบเกือบห้านาทีนะ นี่ ใครไม่ชอบเกรียมมากแบบเปิ้ลนะคะ ก็สักสามนาทีก็ได้นะคะ สุกสวยดีแล้วนะคะ ทั้งสองด้านนะคะเปิ้ลเอาขึ้นจากกระทะเลยนะคะ โอเค นี่ นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้ดู นะ แล้วก็สวยแล้วก็นุ่มมากๆค่ะนี่ความนุ่มนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ นี่นุ่มมากๆ แล้วก็หนาสวยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ English Muffin ของเปิ้ลนะคะ นี่นุ่มเบาแล้วก็แบบสุกหอม ไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ แนบกระทะทำง่ายๆเลยค่ะ ความนุ่มนุ่มแค่ไหนคิดดู นะนี่ นะคะ แล้วก็สีสวยๆ สีทองสวยๆเลยนะคะ นะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนกับ English Muffin นะคะ สวัสดีค่ะ